ดูสวายครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัว สวายสวายสวาย สายก่อน นึกว่าไปนิลดำดำ น็อกแล้ว สามโลนะครับ เรียบร้อย โอเค เก็บปลาครับ ลูกดอกทำเอง สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ดูลูกด้วย นึกว่าจะไม่เข้าโอ้โห ติด จุดสำคัญเลย สวายกับสวายโอ้โห สามโลสี่โลมีครับผม โดนจุดสำคัญเลย บานเลยลูกเบลอ เจอลูกดอกทำเองเป็นไง อืม อืมทุด งอเลย เก็บปลาครับผม มาแล้ว ปืนศูนย์ท้ายช่างพลอย ชุดบนช่างอาร์ต ปีกช่างชินจังโมดิฟาย ใหม่อีกรอบหนึ่ง จัดมาครับสวาย สี่โลกว่าครับผมวันนี้